สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ แอดอยู่ที่สูตรหวยลาวสูตรที่1เนาะ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณสูตรหวยลาวที่1กันนะคะ มาดูยอด สูตรเก่ากันก่อนนะคะที่เราคำนวณกันไปนะ สูตรเก่าที่เราทำไปกันนะคะ ผลออกกันที่ แอดให้วิ่ง5 4 กับ 1นะคะ ไม่มานะคะในชุดวิ่งเนาะหลุดกันไปนะคะชุดวิ่งหลุดนะคะ ส่วนในคู่ชุดนะ มีที่ 0 4 5 0 6 0 นะคะ ก็ไม่มานะคะในชุดนี้เนาะ ในสาย 9 ก็มีที่ 94 นะคะก็ไม่ถูกนะคะในชุดนี้ สูตรลาวที่1ในวันที่5เราหลุดนะคะ ขออภัยนะคะเพื่อนๆเนาะหลุดเนาะ หลุดนะคะ มาเดี๋ยวมาเดินกันต่อในวันที่ 9 พฤศจิกายนนะคะ กับหวยลาวกันต่อนะคะ มันออกจะมืดๆนิดนึงนะคะเพราะว่า แดดไม่ค่อยมีนะคะที่บ้านแอดเนาะแอดจะพยายามหาที่มันสว่างๆนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ สว่างเนาะ มาดูชุดนี้กันเลยเนาะ ชุดนี้นะคะเราจะใช้คำนวณเลขล่างนะคะกับเลขบนนะคะ เลขล่าง2บวก0ได้2นะคะ2 3 4เลยนะคะ เราจะนับชุดนี้กันเลยนะ2 3 4มานะคะ มาดูต่ออีกชุดหนึ่งเนาะ อีกชุดหนึ่งนะคะ แสงจะช่วยได้ไหมเนาะ มืดมากๆเลยนะคะ มาดูชุดต่อมานะคะ2บวก9นะคะ จะได้11นะคะ11 1 2 3และ4นะคะ เราจะได้ชุดนี้นะคะ1 2 3 4นะคะ มาจับในคู่ชุดกันเลยนะคะ มาเดี๋ยวจะเขียนชุดวิ่งไว้ก่อนเนาะ ชุดวิ่งนะคะ ชุดแรกนะคะที่เราจะจับคู่กับชุดที่2นะคะ2 1 2 2 2 3และ2 4นะคะ ชุดที่3นะคะ3 1 3 2 3 3และ3 4นะคะ ชุดที่4นะคะ4 1 4 2 4 3และ4 4นะคะ ในชุดนี้เนาะเราจะได้ชุดเรียบร้อยนะคะ ชุดคู่4 3 12 12ชุดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะคะว่าแอดจะเพิ่มตัวไหนมั่งนะคะ มาดูชุดวิ่งกันก่อนเนาะวิ่งเด่นนะคะ แอดจะให้เด่นกันอยู่ที่0 1 2นะคะ0 1 2ในชุดนี้นะคะจะเป็นเลขวิ่งนะ มาดูในชุดที่เราจะเน้นกันนะคะเราจะเน้นกันอยู่ที่1และ2นะคะ ในชุดนี้เราจะเน้นกันที่1และ2นะคะ เนาะ เริ่มเลยนะคะคู่แรก1 2 2 1 2 2 2 3 2 4นะคะ แอดขอเพิ่มนะคะ เป็น28นะ และ30นะคะ นี่นะคะจะเป็นเลขที่แอด เลือกไว้ให้กับเพื่อนๆนะคะในชุดนี้เนาะ ลาวที่1นะคะ ในชุด นี้นะคะจะเป็นชุดลาวที่1เนาะสูตรที่1แอดเลือกที่1กับ2นะคะ แอดไม่ได้เลือก1 2 3 4 5 6อีกตัวหนึ่งเนาะ เยอะไปไหมเนาะ <laughs> อ่ะเยอะไปนะคะ จะเยอะไปไหม อ่ะนี่ก็จะเป็น ลาวที่1นะคะ ขออภัยนะคะงวดเก่ามันพลาดไปเนาะ มันพลาดไปเต็มๆเลยนะคะเพราะมันออกที่2029นะคะเราพลาดกันไปเนาะ อ่ะอีกตัวหนึ่งนะคะ แอดขออีกตัวหนึ่ง91นะคะ เนาะเพราะว่า กันกันไปนะคะ อ่ะนี่นะคะ อ่ะตัวนี้จะเป็นตัวเพิ่มนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดเพิ่มนะคะ เพิ่มจากที่เราเลือกกันไว้นะคะ เนาะ เราก็จะมารอผลกันนะคะ วันที่9พฤศจิกายนนะคะ อ่ะ แอดก็จะไปคลิปต่อไปให้กับเพื่อนๆนะคะได้รับชมกันลาวที่2เนาะ เราทำกันไป2สูตรแล้วนะคะสูตรลาว เพื่อนๆก็ ไปเลือกชอบสูตรกันได้นะคะแอดทำสูตรไว้ให้เพื่อนๆเยอะที่สุดนะ <laughs> เพราะว่าจะหาสูตรที่มันแบบว่าแม่นยำอะเนาะ ก็จะคำนวณสูตรให้เพื่อนรับชมกันไปนะคะท่านใดชอบสูตรไหนนะคะก็ตามสูตรนั้นได้เลยนะคะ เนาะ แต่ละสูตรก็จะมีเข้านะคะ งวดที่ผ่านมานะคะวันที่5รู้สึกว่าจะสูตร3นะคะเข้าบนล่างเนาะ แม้แต่จะไม่ได้เป็นเลขที่แอดเลือกไว้นะคะ ก็ยังเข้าอยู่นะ อ่ะ ไปติดตามกันต่อนะคะในสูตรลาวที่2กันต่อเนาะ ค่ะขอลาคลิปนี้ไปนะคะ สวัสดีค่ะ อ่ะอย่าลืมนะคะแอดขอบอกเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เป็น สมาชิกติดตามใน YouTube นะคะเพื่อนๆทุกท่านอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ติดตามชมนะคะ ไอ้คำว่ากระดิ่งเนี่ยมันจะเป็นการแจ้งเตือนของท่านนะคะที่ท่านติดตามช่องแต่ละช่องนะคะ ถ้าท่านไม่ได้กด ก็จะไม่มีการแจ้งเตือนให้ท่านทราบนะคะว่าเขาลงคลิปใหม่หรือยังนะคะ อย่าลืมกลับไปกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ ที่ช่องของหวยเด็ดหวยดังนะคะ กระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะขึ้นว่าแจ้งเตือนนะคะเป็นกระดิ่งแจ้งเตือนก็จะเป็น ที่หน้าหลักนะคะของ YouTube จะมีคำว่าหน้าหลักติดตามและแจ้งเตือนนะคะอันนี้แหละค่ะที่เป็นกระดิ่ง จะทำให้เพื่อนๆได้รับชมคลิป ของแต่ละท่านที่ท่านตามไว้ เขาก็จะมาส่งตรงนี้นะคะติ้งให้เพื่อนๆได้รับชมคลิปที่เขาลงใหม่นะคะ อย่าพลาดนะคะตัวนี้ตัวสำคัญนะคะ ฝากเพื่อนๆกลับไปกดกระดิ่งด้วยนะคะ ติดตามแล้วต้องกระดิ่งด้วยนะคะขอขอบคุณค่ะ